ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะยังอยู่ที่ KK farm ฟาร์มลุงเขียวจังหวัดบุรีรัมย์อยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ลุงเขียวทำเองในฟาร์มนะคะ แล้วเพื่อที่จำหน่ายตอนนี้ลุงเขียวทำอะไรบ้าง ขายอะไรบ้าง ตอนนี้นอกจากหญ้านอกจากวัวแล้วลุงเขียวยังมีอะไรที่จะขายอีกมีอะไรบ้างคะลุงเขียวคะ
ไม้เก่าวัวโชว์ไม้โชว์สติ๊กนี่แหละ
ไม้โชว์สติ๊กค่ะ ทำเองนะคะลุงเขียวทำเองนะคะทำเองนะคะ
ครับ อันนี้
มีกี่ไซส์คะ
ฟรีค่าจัดส่ง500 บาท
ก็คือ
ประมาณยาวก็ประมาณเมตร50เมตร45ถึงเมตร50
เมตร40ถึงเมตร 50ดูความยาวนะคะ
ครับ
มี
เป็นเลส
เป็นอะไรคะ
เป็นสแตนเลสทั้งหมด
เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะมี2แบบสังเกต อันนี้มันจะไม่มี อันนี้นี่ทำเสร็จยังลุงเขียวนี่
อย่าง
ยัง
เสร็จแล้วอยู่ด้านใน
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าลุงเขียวมีร้านนะคะท่านี้ทำร้านของตัวเองนะคะทำ shop แล้ว KK Shop ค่ะตอนนี้ <laughs> KK Farm Shop มีของขายเต็มเลยท่านผู้ชมค่ะมาดูนะคะท่านผู้ชมนี่มาเลย
ด้านนี้
บุกละบุกละด้านนี้
250
250นี่ความยาวเท่าไหร่คะลุงเขียว
ความยาวก็มีตั้งแต่เมตร
เมตร20มั้ง
10 เมตร10กับเมตร20ประมาณนี้แหละ
เมตร10 อ๋อนี่ก็คือถ้า
ความจำเป็นเท่ากับความจำเป็นของถ้าเอาเราเอายาวเกินไปวัวตัวเล็กมันเกินความจำเป็นเอาไหมประมาณนี้นั่น
ค่ะก็เลยให้ลูกค้าคือ
เลือกเอา
เลือกเอาเลยว่าจะเอาขนาดเมตร1เมตร1เมตร10 1เมตร20อย่างนี้ใช่ไหมคะลุงเขียวราคาแตกต่างกันไหมคะ
ครับ มันก็พวกนี้ราคา250 ฟรีค่าจัดส่งแต่พวกนี้มันก็
250 ฟรีค่าจัดส่งโอ้
ยาวนิดหนึ่งคือ300 300พวกนี้ก็350ฟรีค่าจัดส่ง
ฝั่งนี้ฝั่ง
มันมีด้านนี้ก็400
อันนี้350นี่รวมค่าจัดส่งพร้อม
ครับ
อ๋อคือรวมส่งแล้ว
ครับ
อันนี้นะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือขนาดไซส์เล็กนะคะไซส์เล็กก็คือไม่ใช่ว่า ตัวด้ามมันเล็กหรืออะไรนะคะแต่คือขนาดของเขามีความสั้นแค่1เมตรถึง1เมตร20ต้องลงเขียวเนาะ
ครับเพราะกับการเกาวัวเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวยาวนะเพราะว่า
ตัวนี้ที่ยืดสอง
สั้นๆอย่างนี้เนี่ยประมาณเมตร10 เซนประมาณนี้วัวตัวเล็กเราใช้ขนาดนี้มันจะอยู่
เราใช้ทำอะไรลุงเขียวดิไม้โชว์สติ๊กนี่เอาไว้ทำอะไร
เกาวัววัวเชื่องจับท่า
เกาวัวให้อ๋อเป็นไม้จัดท่าเป็นไม้จัดท่าวัว
ครับ คุณที่ เลี้ยงวัวเป็นเหมือนวัวมันเป็นคนในครอบครัวเราเราต้องเลี้ยงตัวนี้
ค่ะ ต้องเลี้ยงตัวนี้
จะเอาตัวนี้เกามันจะไม่รู้จักถีบไม่รู้จักทนประมาณนี้มันจะติดไม้เก่า
ไม้เก่านะคะตัวนี้ไม้เก่า
นะ ตัวนี้ คลุมตัวนี้
ก็มีขลุม
900 ฟรีค่าจัดส่ง
อันนี้ไซส์อะไรคะ
ไซส์ M
ไซส์อะไร M M 900รวมส่งเรียบร้อย
อันนี้1,100
1,000ไซส์เป็นเบอร์
M
M เหมือนกัน
M อันนี้
L L เป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าใช่ไหม
M กับ L อันนี้ S
อ๋อ S S 900
อันนี้ ครับอันนี้1,100
L 1,000 เออ M 1,000
ครับ ครับอันนี้เชือก12 มิลไซส์ใหญ่ XL
XL XL เท่าไหร่คะ
1,200
1,200รวมส่ง
ครับ
นี่นะคะ
ส่งฟรีฟรีค่าจัดส่ง
ค่ะตอนนี้ก็คือรวมส่งแล้วนะคะ
นี่เราทำเยอะ
ฟรีให้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีขนาดความยาวของไม้โชว์สติ๊กเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัววัวไหมคะลุงเขียวคะ
มันอยู่ที่คนชอบถ้าวัวมันเราวัวเราไม่ใหญ่มันจะไม่ต้องเอายาวหรอก
ถ้าวัวเราไม่ใหญ่
แต่ถ้าวัวเราใหญ่เราเวลาเรา พวกยาวๆสำหรับตัวใหญ่เราต้อง ถ้าเราไปก้มจับท้ายให้กลัว
ต้อง
มันก็ดูไม่ดี
ค่ะมันดูไม่สวยคือตัว
ต้องวัวยาวๆนิดหนึ่งนั่นแหละมันต้องใช้
อ๋อคือตัวของคนที่เกาด้วยและรวมถึงการจัดท่าด้วย
ครับอันตัวนี้ก็น่าจะเมตร 60แต่เราก็ราคา
อื ม
ขายราคาเดียวกันแต่ ตัวนี้มันจะมีรอยต่อตรงนี้มันจะดูไม่ค่อยสวย
มันจะดูไม่ค่อยสวย
นั่นแหละแต่เนี่ยแต่ราคาเดียวกัน
แต่ว่าความ ราคา
350เองแต่อันนี้มันก็อยู่กับความสวยงามอย่างนี้
โอ้ ค่ะ
มันก็ไม่ยาวเท่าไหร่แต่มันก็จะใหม่เกือบทุกอย่างนี่พวกดามพวกอะไรก็จะใหม่ประมาณนี้
ค่ะ อื
พวกนี้ผมขาย 400มันก็จะสั้นกว่าตัว300
มนี่นะคะ
350เอง
อ
เนี่ยเห็นไหมพวกืนี้ก็ 400
มแต่มีความพิเศษตรงที่ด้ามมันใช่ไหม
ครับนั่นแหละด้ามมันบางทีมัน
ด้ามมันของมันจะมีความ แข็งแรงใหม่กว่า
ใหม่ กว่านั่นแหละ
ใหม่กว่าใหม่กว่านะคะท่านผู้ชมค่ะ
บางตัวก็ไม่เคยได้ใช้เลยประมาณนี้
คือราคาก็ไม่เกิน400คือตัวนี้คือแพงสุดแล้ว400ใช่ไหมคะ
อันนี้ 400แต่ตัวนี้400 500ทั้ง
อ๋อ 500
บวกรวมค่าจัดส่ง
ค่ะอ๋อคือแพงสุดไม่เกิน 500
พวกนี้นั่น อย่างนี้ก็ เหมือนกันอันนี้ก็500ตัวนี้ มันไม่ใช่ เหล็กมันเป็นอลูมิเนียม
อ๋อเป็นอลูมิเนียม
แต่ผมไม่แนะนำให้เขาใช้เพราะว่ามันไม่ทนนะแต่มันสวยนะแต่ว่ามันไม่ค่อยทน
มันไม่ทน ดูมองดูแล้วมันเหมือนจะสวยมากเลยเนาะลุงเขียวเนาะ
มันสวยแต่ผมทำให้ดูเฉยๆผมไม่แนะนำให้ใช้ถ้าผมแนะนำให้ใช้
ก็คือโซนนี้
ก็จะใช้350
อ่า
มันจะ
คือ
ต้องมันก็ต้องศึกษาดูว่าลองซื้อ
คือความคงทนเหรอเนาะลุงเขียวเนาะความคงทนตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะกว่าใช่ไหมคะ
ไปลองใช้ดู นะ มันเป็นไม้กบมันทนครับมัน
อ๋อมันเป็นไม้กอล์ฟคือเราเอาไม้กอล์ฟมาที่เขาไม่ใช้แล้ว
นั่นแหละ เขา ครับ
เราเอามาทำตัวนี้มันจะทนกว่า
มันก็ทนเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นไม้กบดูเขาตีก็
อ่าอ่า
มันก็ยังไม่มีหักมีอะไรของเขามาตรฐานพอสมควร
อ่าค่ะ ค่ะก็คือราคาก็เริ่มจาก250
ครับ
มา300 350
400 500 ครับ
400 500 คือสูงสุดละ500
ฟรีค่าจัดส่ง
เออฟรีค่าจัดส่งนะคะท่านผู้ชมค่ะรวมถึงขลุมนะคะ
นั่นแหละ สูงสุด 500 นั่นแหละ
รวมถึงขลุมนะคะขลุมเราก็มีขลุมด้วยนะคะฝั่งนี้ก็มีขลุมนะคะมีตั้งแต่ไซส์
ขายดีครับนี่แหละ
S S M L
เลททุกตัว
XL นะคะ ที่นี่มีเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรลุงเขียวไว้ใต้คลิปใครจะสั่งอะไรก็สั่งกับลุงเขียวเลยนะคะ
หนังแท้ทุกตัวเลทแท้ทุกตัวนี่เลท
ลุงเขียวทำเองนะคะทำเองนำทำเองนะคะลุงเขียวไม่ธรรมดาที่ไหนคะลุงเขียวนี่ขายทั้งวัวขายทั้งขุมขายทั้งไม้โชว์สติ๊กโอ้โห
อยากมีโรงงานเป็นของตัวเองขายยาหรือมันทำโรงงาน
ขายยากแล้วมาทำโรงงานทำอุตสาหกรรมทุกอย่างเลยเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวเนาะลุงเขียวเนาะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับลุงเขียวด้วยนะคะ
นั่นแหละ
ตัวนี้ค่ะ
สมมติได้ใช้
ขายราคา
อยากได้ตัวไหน
ถือ ราคาว่าถูกนะคะ เริ่มต้นแต่ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ250 รวมส่งนะคะแล้วก็มาที่ขลุมนะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้มันเบากว่า
แล้วก็นี่ค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้โหเยอะมากนะคะ
นั่นแหละมันเกินความจำเป็นแล้วเนาะ
นี่ลุงเขียว ใครสนใจก็เนี่ยก็ขอคำแนะนำจากลุงเขียวได้นะคะ
เลือกเอาไปเลย
ว่าถ้าวัวเราไซส์ขนาดนี้ต้องใช้ กับไม้โชว์สติ๊กประมาณไหน ความยาวเท่าไหร่ฮะถามได้นะคะนี่ผม
อันนี้เอาอย่างนี้นี่พอดีอันนี้ดามใหม่ๆเลยเขายังไม่ได้ใช้เลยนะนั่นน่ะเห็นไหมนี่ยังไม่ได้แกะไม่ดูเลย
คนนี้เป็นมือโปรนะคะคนนี้ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเต็มเลยค่ะเต็มเลยแล้วก็นี่ค่ะลุงเขียวทำเองนะคะ
มันเป็นของใหม่
เชือกก็ซื้อมาเองทำเองทุกอย่างคัดสรรนะคะ อย่างเหล็กอย่างเงี้ยอันนี้เหล็กทำอะไรลุงเขียวนี่
เด็กมาทำขุมนั่นแหละเป็นเลทเป็นเล้ททุกตัว
ทำขลุมใช่ไหมโอ เป็นเลส
ถ้าท่านใด ไม่เชื่อ ถ้าท่านนั้นไม่รู้จริงก็เอาเล็กแม่เล็กช็อตดูถ้าติดคือไม่ใช่เลท
อ๋อ
ถ้าไม่ติดคือเลท
นี่ลุงเขียวถามว่า
ใช้ไปจน10-20 ปีมันก็ยังเหลื่อมอยู่อย่างนี้แหละ
แล้วก็เชือกนะคะลุงเขียวก็
เชือกก็เชือกอย่างดีครับ
ใช้อย่างดีใช้เกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยค่ะแต่ขายราคาเกษตรกรมากๆนะคะเริ่มต้นที่เนี่ยค่ะไซส์นี้ไซส์เล็กสุดใช่ไหมคะลุงเขียวนี่
ครับใส่เล็ก
S สุด S เริ่มต้นที่
ใส่ตั้งแต่วัว1 เดือนใส่ได้แล้วแหละ
1 เดือนใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
900 บาท
900 บาทรวมส่งนะคะส่งฟรีท่านผู้ชมค่ะส่งฟรีแล้วก็มาที่ไซส์ L ใช่ไหมอ๋อ
M
M ก่อน M วัวตั้งแต่น้ำหนักเท่าไหร่ลุงเขียวนี่
รวมแต่ปีหนึ่งขึ้นไป
ปีหนึ่งขึ้นไปใช่ไหมคะ
จนถึง18 เดือนผมอยู่ในเยอะ
ค่ะหนังดีนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าราคาเดียวกันกับไซส์
คือ
ใหญ่
เกินมาแค่100 บาทเองนะลุงเขียวเนาะระหว่างไซส์ M กับไซส์ M เอ้ยไซส์ S กับไซส์ M นะคะท่านผู้ชมแต่หนังนะคะหนังดีมากสามารถโค้งงอได้นะคะท่านผู้ชมเราถ้ามี สันจมูกของวัวเรายังไงก็โค้งดัดได้นะลุงเขียวเนาะ
ครับแค่ถ้าอยากให้มันโค้ง
ดัดได้
เอาไปรัดไว้อย่างนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะสวยเอง
อ๋อคือตอนนี้เรากางไว้ก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าเราเห็นไหมก็โค้งแล้วเห็นไหมคะเราสามารถดัดได้นะคะหนังตัวนี้
ครับไหน เพราะมันเป็นหนังแท้
หนังแท้เย็บเองนะคะตัวนี้เย็บเอง
จ้างเขาเหมือนกัน
ก็นั่นแหละจ้างเขานั่นแหละแต่เขาก็เย็บเองเขาไม่ใช่เราไม่ได้เย็บมาจากโรงงาน
ใช่เย็บเองเย็บมือครับ ไม่ได้เย็บมือนี่
เย็บมือช่างแถวบ้านลุงเขียวนี่แหละแล้วก็เหล็กที่เลือกใช้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
เป็นเล
เป็นเลสนะคะ
ททุกตัว
นี่ค่ะมีสีแดงมีเชือกสีแดงกับเชือกสีดำท่านผู้ชม
เชือกสีดำเชือกสีขาวมี
นะคะเริ่มต้นที่
นี่มีเชือกนี้ก็มีนี่แต่มันหมด ขายดีครับผมขายดีมาก
ขายดีมากนะคะทำไม่ทันเลยนะคะลุงเขียว
นั่นแหละไม่พอทานไม่ทันขาย
บอกว่าดึกดื่นเที่ยงคืนยังไงก็ต้องลุกขึ้นมานั่งทำนะคะเพราะว่า ยอดขายตอนนี้ปังมากนะคะเพราะลุงเขียวขายถูกเนาะพร้อมส่งด้วย S
ขายถูกเขายังรับไปขายต่อประมาณนี้
รับไปขายต่อก็ได้ใครที่สนใจรับไปขายต่อก็มีราคาขายส่งแล้วลุงเขียวเนาะนะคะก็ติดต่อมากับลุงเขียวเลยนะคะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เริ่มที่
XL
ไม่มี L เนาะมีแต่ S มีไหม
มี
มี L ไหมมี S M อ๋อ
มันหมด
L หมด L หมดนะคะแล้วก็จะมีค่ะ S 900 M 1,000 บาท
L
L
1,000 XL 1,000 XL 1,200
1 อ๋อ L กับ XL 1,200
ฮะ L ก็1,100
อ๋อ L 1,100 อ๋อหมายความว่า
ครับ
M กับ L ในราคาเดียวกัน
ครับ
ราคาเดียวกันท่านผู้ชมแพงกว่ากันก็คือ XL นะคะลุงเขียว
เชือก 12 มิลเชือกมันใหญ่กว่าครับทำยากกว่า
ค่ะ อ๋อทำยากกว่านะคะนอกจากนี้ลุงเขียวก็ยังมีนะคะบล็อกเรียกอะไรนะลุงเขียวแท่นพิมพ์ มาโฆษณาขายให้ลุงเขียวก่อน
แบบ
แบบ
รั้วคาวบอย
อะไรนะ แบบรั้วคาวบอยนะคะ
แผ่นยาง
แล้วก็แผ่นยางนะคะแผ่นยาง
แผ่นแผงโซลาร์เซลล์ถูกๆ
แผงโซลาร์เซลล์มือสองถูกๆนะคะลุงเขียวมีจำหน่ายด้วยนะคะ
จำนวนนั่นแหละ
ใครสนใจก็มาดูได้เลยนะคะตัวนี้
นี่ 3 คาน 4 คาน
มี3 คาน 4 คานเรียบร้อย
3 คาน 13,000 4 คาน 14,000ขายถูกมาก
โอ้นะคะ
ขายถูกมากเสา
ขายถูกมาก
2 ต้นคาน3 คานคาน4 คาน
นะคะ
แต่แบบรูอย่างนี้ก็ได้ส่วนเหล็กก่อน
ค่ะ
นี่ผมทำนี่
อย่างลุงเขียวใช้แบบรูสอดเหล็กเนาะลุงเขียวเนาะตัวนี้
นั่น
อยู่เท่าไหร่นะราคาตัวนี้
แต่ต้นละ 5,000 ถูกมากเลย
ต้นละ 5,000 ถูกมากเลยนะคะลุงเขียวก็มีนี่นะคะ1หญ้านะคะที่ขายหลักเลยเอ้ย1วัว2หญ้า3อะไรนะไม้โชสติ๊ก
ครับ
4คุ้ม5 แผ่นยาง
ห้าแบบ
แล้วก็
รู้คาร์บอย
6 แบบรั้วคาวบอยโอ้ยลุงเขียวขายทุกอย่างนะคะลุงเขียวทำเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะลุงเขียวทำเองนะคะท่านผู้ชมค่ะใครสนใจนะคะเดี๋ยวก็แบบจะทิ้งเบอร์โทรลุงเขียวไว้ใต้คลิปเนาะสนใจขึ้นเนี่ยขนาดไซส์ของไม้เกานี่ก็ทำได้เลยนะลุงเขียวเอาไปสาธิตการเกาให้ดูหน่อยสิ เกา ไม้โชว์สติ๊กเขามีไว้ทำอะไรหลายคนถามว่ามีไปทำอะไรลุงเขียว
เห็นนี่เกา ตั้งแต่วัวเล็กๆอย่างนี้คือดูมันเกาแล้วมันจะติดเกานิ่งๆ
นี่นะคะ นี่นะคะเป็นคล้ายๆตัวฝึกใช่ไหมคะลุงเขียว
ฝึกจัดท่ามัน
ฝึกจัดท่า
จะนิ่งอย่างนี้
เกาไปที่ท้องเหรอคะ
ครับตรงไหนก็ได้แต่มันเนี่ยมันไม่จัดท่ามันยกขาไปนะ
ถ้าอยากให้ขาแล้วก็จิ้มเอาไปที่ขา
อันนี้ ไอ้ไปข้างหน้านี่เป็นวัวประกบต้องข้างหน้านี่มันอย่างนี้
นี่เห็นไหมคะตัดท่วงท่ามาแล้ว
อยากให้หลังตรงกดอย่างนี้นิดหนึ่ง
อ๋ออยากให้หลังตรงไปกดที่หลัง
นั่นแหละ
อยากให้นิ่งไปที่ท้องเกาไปที่ท้อง
นั่นแหละอยากไอ้ขามาหลังก็ตกอย่างนี้นิดหนึ่ง
โอ้นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะราคาถูกๆนะคะใครสนใจก็สั่งซื้อกับลุงเขียวได้เลย
พอ
ราคานี้ส่งฟรี
ทำอย่างนี้เกามันอย่างนี้ปุ๊บ วัวมันก็จะเชื่องมันจะไม่รู้ถีบรู้เตะรู้ชน
อ
เราจะเข้ากันืได้อย่างนี้กับวัวเห็นไหม
ม อ๋อคือสร้างความคุ้นเคยให้เขา
นี่วัวตัวเล็กๆนี่แล้วก็ คือ
อ๋อ แล้วทีนี้เจอไม้เกาทีนี้ก็อยากจะให้เกาแล้วสิงั้น
อยากเกาเห็นแล้วเราแล้วเดินตาม
เดินตามเลยใช่ไหมคะ
อยากเกานั่นแหละ
เขาก็จะเกิดความไว้ใจเกิดอะไรให้เขาเรารู้สึกว่าฝึกท่วงท่า
ตัวแม่มันก็เหมือนกัน เห็นไหมเวลาเราเห็นไหม
เวลาเราเกาไปที่ไหนคะตำแหน่งตรงไหนบ้าง
มันเกิดการสบายตัวเกาตรงไหนก็ได้ครับมันชอบเขาชอบหมด
เขาชอบหมดใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะนี่มาลุกขึ้นมาเชิดแล้วนะคะลุงเขียว
ครับ
ฝึกให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมคะนี่ค่ะเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะคะกลับมาแล้ว กลับมาแล้วเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์น้ำเชื้อมีแล้วเนาะลุงเขียวเนาะ
ครับ
ตอนนี้รีดมาแล้ว
0.5
ฮะ
มันจุ 0.5 หลอดใหญ่ขายถูก
ค่ะ
เกษตรกร
ขายถูก
เข้าถึงได้หลอดละ3,000หลอดละ300ชุดละ3,000 มากครับ
มาแล้วค่ะเจ้าบิ๊กหลังจากที่ไปอยู่ที่ ศูนย์รีดน้ำเชื้อนะคะของหมอโต้งเนาะน้องลุงเขียวเนาะ
ครับวันนี้หมอโต้งครับ
ค่ะ นี่โอเคค่ะโอ้ใหญ่มาก บิ๊กสมชื่อค่ะท่านผู้ชม
นี่
บิ๊กมาก
ต้องเกาอย่างนี้ครับนั่นเห็นไหมเห็นไหม
แล้วเกาแบบนี้นี่ตัวใหญ่ก็เกาได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เห็นไหมตัวใหญ่ขนาดไหนไม้เกาเอาอยู่ครับ
ไม่เกาเอาอยู่
มันจะ
<laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมโอ้บิ๊ก
ไม่ ถ้าไม่เกาให้เขาก็อาจจะ แกล้งชนเราบ้างอะไรบ้างถ้าเราเกาอย่างนี้เขาก็สบายตัวเขาเป็นเพื่อนเป็นมิตรเราเลย
ค่ะก็นิ่งใช่ไหมคะลุงเขียว
นิ่งครับนะ
เห็นไหมคะนิ่งเลยค่ะขนาดตัวใหญ่ๆนะคะเท่าช้างเลยค่ะเจ้าบิ๊กมันตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมค่ะดูลุงเขียวตัวเล็กเป็นทันตาเลยค่ะ
ผมมองไม่เห็นเลย เหมือนตัวเล็กแต่มันอยู่อ่ะ
<laughs> สุดยอดนะคะน้ำเชื้อมีขายแล้วนะคะเดี๋ยวให้เบอร์โทรลุงเขียวไว้ใต้คลิปนะคะถ้าใครจะสนใจน้ำเชื้อลุงเขียวนะคะมีพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะตอนนี้นะคะราคาเกษตรกรมากๆนะคะดูสิคะนี่ค่ะนี่คือประโยชน์ของไม้โชว์สติ๊กนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาวัวใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่นะลุงเขียวเนาะ
เราอยู่ครับไม่ถีบไม่อะไรเห็นไหมนี่
ด้วยไม้โชว์สติ๊ก
อยู่ยังไงรอดทองมันก็ยังได้เลยเจอไม้เก่า
ค่ะเจอไม้เก่า
นั่นแหละ
เรียกว่าไม้ปัก
ลงอาคมไว้แล้วไม้เก่าผม
<laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้อง ขอแค่นี้นะคะใครสนใจยังไงก็ใครสนใจคุ้มอะไรก็ที่ลุงเขียวขายก็สามารถติดต่อได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ
คลิปหน้ามาดู
สำหรับคลิปนี้
วัวที่ขายไปแล้ว
โอเค
ว่าขายจริงไหมผมขายจริงครับเลี้ยงจริงขายจริง
เดี๋ยวคลิปนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าตัวไหนบ้างที่ลุงเขียวขายไปที่ขายไปสดๆร้อนๆนะคะท่านผู้ชมค่ะล้านกว่าบาทแล้วลุงเขียวเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
3 ตัวล้านกว่าบาท
3 ตัวล้านกว่าบาทเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ